skill 2เนี่ยอย่า
I be that young rapping dude, might just trap with you.
ลืมกดตีธรรมดานะครับ ลิง ดูความแรงตูมไอ้
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
สักแล้วดูจังหวะนี้จังหวะ
I roll out in the morning light with that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
กล้าเล่น เข้าไปแบบ ทีเผลอ ตูมลิง ให้โดนแล้ว ยิง ยิง ยิง
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
ต้องเล่น แล้วว่ะ
See my presence impressive, got
ขอสักตัว มาจ้าปรับ skill มาใหม่ เก่งไหมครับพี่ เก่งไม่เก่งก็ดูเอาอะครับ victory รัวๆผมเล่นมาจ้าวันนี้ตั้งแต่ประมาณ 10:30 นะครับ อันนี้คือหลังจากที่อัปเดต patch มาสดๆร้อนๆนะครับผมคือ 1 2 3 4 5 6 7 7 เกม win rate 100นะครับผมเกมนี้ที่แพ้ก็ไม่เสียดายนะครับเอาว่าชนะละกัน MVP สีม่วงนะครับผม ก็ <coughs> ที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลนข้างหรือว่า offlane นะครับแต่ว่าจะมีเกมหนึ่งคือเกมนี้นะครับที่ ผมจะเอาไปเลนกลางเอ้ยผมจะเอาไปเลน off นี่แหละครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยคิดว่าเราจะเล่นเลนกลางไงคือตำแหน่งมันก็เลือกชัดเจนอยู่แล้วว่ากู offlane แต่ว่าเพื่อนเขาน่าจะคิดว่าเราเลือกตัวมาผิดอะไรเงี้ยครับก็เลยหยิบ ไอรีมาก็เลยได้สลับเลนก็ผมก็ไปเลนกลางนะครับแต่ว่า เอาตรงๆนะจากความรู้สึกที่ผมเล่นเนี่ยผมว่า เอาไป offlane เถอะ ผมว่าเล่นเลนกลางผมรู้สึก <laughs> ยังไงไม่รู้ว่ะไปเล่น offlane ดีกว่านะมันกดได้หลายตัวมากนะครับผมมาจ้าปรับใหม่เดี๋ยวผมจะ เอา skill หรือว่า gameplay ที่ผมเล่นเนี่ยมาให้ดูสักเกมแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับมาจ้าใน patch นี้นะครับว่ามันเก่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับไอ้ว่าเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับก่อนจะเข้าไปดูในเกมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอ100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูในเกมพูดแยบปวดฟัน เท่าที่ผมลองเล่นมาประมาณ 3-4 เกมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งขึ้นนะอันนี้ไม่รู้ได้รู้สึกว่าเก่งขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า patch ที่แล้วอ่ะผมไม่ได้เล่นมาจ้าเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันเล่นง่ายขึ้นและ signature เลย skill 1 skill 2นะครับแต่ผมจะยกให้ skill 2สำคัญที่สุด บอกเลยว่าโคตรโกงดูดทีโคตรแรงนะครับไปดูว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ
รับสู่ ROV
เกมนี้ผมเลือกเป็นexecute นะเพราะว่าจะเอามา ปิดสกอร์ตอนต้นเกมนะครับเน้นกดตอนต้นเกมนะครับจะเล่นเป็น flicker ก็ได้แต่ผมชอบ execute มากกว่านะครับอยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรด้วยนะครับถ้าเจอไอ้พวกพิ้วๆหน่อยก็เล่นเป็น flicker นะครับ skill 1ปรับใหม่นะผมจะเป็นการปาออกไปแบบนี้แล้วก็กดอีกทีแล้วมันก็จะกลับไปที่ร่างเงานะครับผมเป็นการปล่อยค้างคาวนะครับผม เป็น skin ผีกระสือมันเลี้ยงค้างคาวไง ผมว่าเก่งขึ้น patch นี้เดี๋ยวรอดู skill 2โคตรดีผมบอกเลยที่ปรับมาใหม่ ผมยกให้เลย skill 2โคตรโหดโคตรโกง skill 1ว่าโกงแล้ว skill 2โกงกว่านะครับ จะใช้กับ creep หรือว่ากับคนก็ได้นะแต่ว่าถ้าใช้กับ creep มันจะเบานะครับ ไอ้พวกจังหวะที่มัน sustain อ่ะมันจะเบาแต่ว่าใช้กับคนอ่ะมันจะแรงนะครับ ใช่ป่าวะแต่ผมอ่านมาก็จะประมาณนี้ครับที่ผมลองเล่นมานะ ใช้กับคนเนี่ยมันจะแรงกว่านะครับแล้วมันก็จะฮิวแรงกว่านะครับ แล้วมันก็จะเรียกไอ้ลูกค้างคาวเนี่ยออกมารอบตัว นะครับเวลาเรากดใช้ skill เดี๋ยวรอดูแม่งยิงโคตรเจ็บ อ่ะเดี๋ยว เวลาลิงก์แล้วกดตีธรรมดาด้วยนะครับโคตรแรงอ่ะเดี๋ยว จะวัดเหรอจ๊ะ Execute เข้าหัวแตก มันคิดว่ามันมีพวกไงเมื่อกี้ตูเลนไม่ได้ดูเลยมันฟาร์ม creep เล็กอยู่นะครับ ดูความแรงแล้วมันก็จะมีไอเกตข้างล่างเหมือน stack อะครับพอ stack หมดปุ๊บไอค้างคาวมันก็จะหายไปทีละตัวทีละตัว เห็นปะ ก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราเก็บ stack ใหม่มันก็จะยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ มันทำให้มันเล่นง่ายขึ้นมันจะเหมือนตูเลนนะครับเวลาเราเก็บ stack อะมันก็จะมีวงแหวนขึ้นมารอบตัวใช่ไหมครับเหมือนกันเลยแต่ว่ามาจ้าเนี่ยมันจะดีตรงที่ที่มันเข้าไปกัดแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะก็จะวนกัดเรื่อยๆนะครับเห็นไหม โอ้โหไม่ตาย มันอยู่ในระยะป้อมไงเมื่อกี้ถ้ามันอยู่นอกป้อมมันตายไปแล้วนะครับ เห็นนะมันก็จะ sustain ขึ้นมาแต่ว่ากับ creep เนี่ยมันจะเบานะครับสังเกตไอ้ค้างคาวเนี่ยมันจะเข้าไปต่อเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ skill เนี่ย ไอ้เกจข้างล่างหรือว่า stack เนี่ยมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเลี้ยง stack ไว้ดีๆ โคตรสำคัญนะครับ ulti มันก็เหมือนเดิมป่ะผมไม่รู้ความต่างของ ulti นะ ulti แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะ reverb แค่ skill 1 skill 2ถูกป่ะ น่าจะใช่ เรียบร้อย โหมันยัดสุดว่ะมันยัดสุดว่ะ skill ไม่ทันครับผม พยายามลิงก์ให้โดนนะ skill 2สำคัญนะครับ พยายามให้โดนศัตรู ตัวธงตัวแท้งนี่ยืนไม่อยู่นะครับ เวลาเราลิงก์เนี่ยกดตีธรรมดาด้วยนะมันจะแรงนะครับผมอันนี้อย่าลืมนะเวลา skill 2ต้องกดตีธรรมดาใส่ฮีโร่ด้วยนะมันถึงจะแรงเดี๋ยวรอดูความแรง ลิงและตี โหดูความแรงดิ นี่แค่ทีเดียวแต่เราจะเข้าสุดไม่ได้เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมาซ้อนนะครับ เราอย่าเอาชีวิตไปแลกนะครับไม่คุ้ม มันกดได้หลายตัวมาจ้า offlane น่ะ เลนกลางผมว่า จะเล่นได้แหละแต่ผมว่า offlane แม่งดีกว่านะ เดี๋ยวผม solo queue โชว์ แปลงร่างเป็นผีกระสือปิ้วเรียบร้อยหัวแตกเฮ้ย โอ้โหเปลี่ยนรองเท้าให้ไว แม่งโดนตันก่อนแล้วเมื่อกี้ลิเลียเข้ามาข่วนผม900ถ้าลิเลียมันไม่มาเมื่อกี้ผม solo queue ได้แล้วนะครับลูกผู้ชายเขาดวลเดี่ยวกันอยู่มันมาทำไมวะ แต่ผมชอบ skill หนึ่งอ่ะมันเท่ดีอ่ะ มันแบบมัน คือมันน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมอะครับประมาณนั้นเลยมาจ้าแผ่นเนี้ย เรียบร้อยและตีธรรมดาโคตรแรงบอกเลยถ้าผมได้อโพคาลิปนะ ยิงทีหาย จริงๆอ่ะจะขึ้นอโพคาลิปมาก่อนฟอสการ์ดก็ได้นะแต่ผมเอาฟอสการ์ดมาเล่นก่อนดีกว่า เราจะได้เล่นได้เยอะขึ้นนะว่ามันจะมีเกาะมีเลือดนะครับ มันทำให้เราเล่นเยอะในช่วงต้นเกมได้ดีขึ้นนะครับประมาณนั้น
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
มีแวนหมิ่งได้ไงเกมนี้สบายอ่ะดันทางเดียวจบได้เลยอ่ะ เอา เฮ้ย มาจบดี
ถูกส่งออกไปแล้ว
โหหิวแม่งเดินไปตายเนี่ยถ้ามันตีป้อมล่างยาวมันก็จบได้แล้วหรือมันก็อาจจะได้บาแหลกนะครับ เนี่ยมันหิวไงแม่งเดินไปตาย ดูนะ มันผมว่า skill 2แม่งโกง slow ศัตรูได้ด้วยนะครับ skill 2ผมลืมบอกไป โอ้โหไม่โดนไม่โดนก็ถอยเลยดิแต่มันจะตายมันจะตาย ปุ้ง execute โคตรแรง execute เป็น true damage นะครับผม เกาะไม่สน สนุกนะผมเล่นมา 3-4 เกมเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าเบื่อเลยนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของฮีโร่ที่ buff มาใหม่นะครับมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละครับ ความรักก็เหมือนมาจ้าที่ปรับใหม่ แรกๆก็ดีหลังๆก็เริ่มไม่สนใจ นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่อ เล่นเกมเถอะ ตุ้มโอ้โหไม่ตาย โอ้สวยแล้ว เป็นไงล่ะความรักก็เหมือนมาจ้าที่ปรับใหม่ โดนสองติง แหวนหูแหวนซอยแหวนซอย ช็อตนี้เราพลาดนะครับมันเข้าทีละตัวนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ เฮ้ยแวนดูเพื่อนหน่อยดิ โอ้โห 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 เกือบตาย skin แม่งโคตรเท่เลยว่ะโกโจ โอ้บัสพี่อยากได้ว่ะ แต่ไม่มีตังค์หรอ ได้แค่มอง ได้แค่ดูเขาเล่นนะครับ พอจะมีสปอนเซอร์ใจดีสักคนสองคนไหมครับ อยากมีไว้ครอบครอง เดี๋ยวต้องรีวิวสักหน่อยละโกโจเนี่ยแต่ผมขอรีวิวมาจ้าก่อนแล้วกันนะครับ แป้งร่างไม่ผีกระสือ เอาไว้แก้ทาง ตูเลนได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่า ulti ของมาจ้าเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยมันจะไม่เป็นอมตะนะครับผมและฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ ไม่ตกเป็น ไม่ตกเป็น target นั่นเองนะครับผม คุณเข้าใจกันง่ายๆไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ดูดเลือดกับ creep เอาก็ได้นะครับผมชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นStaff of No นะครับหนูว่าเจาะเกาะเวทนะครับ คิดว่าผมฆ่ามันได้ปะของผมแค่เนี้ย รอดูเลย skill 2ให้โดนสำคัญ แล้วหลบ skill ให้ได้ ยิง skill 2เนี่ยอย่าลืมกดตีธรรมดานะครับ ลิงก์ดูความแรงตุ้มไอ้ skill เข้าหัวแตก ว้าว เวอร์ชัน บอกเลยว่าธงทอยนี่เอาไม่อยู่นะครับ ตัวเขาโหดจริง ทุกคนอาจจะคิดว่าผมอวย แต่ผมไม่ได้อวยนะครับคือมันโหดของจริง และดูจังหวะนี้จังหวะกล้าเล่นเข้าไปแบบทีเผลอ ตุ้มลิงให้โดนและยิงยิงยิง ว้ย
Your team has destroyed a
บ้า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 ไปแล้วช็อตนี้ โอ้ยแล้วบาสวินความมั่นใจมันมาไงช็อตกล้าเล่นนะครับ ล้วงตัวหลักฝั่งตรงข้ามได้ถึง2ตัวคือตูเลนกับไวโอเลตนะครับผม เชี่ยตัวอะไรครับเนี่ย เห็นนะลิงตีลิงตีบอกเลยว่าโคตรแรงแล้วจะดูดเลือดขึ้นมาเรื่อยๆนะผมเห็นป่ะสังเกตที่เลือด เฮ้ยเพื่อนถอยนิดนึงดิ ถอยโอ้โหแวนกู ผมต้องเล่นแล้วว่ะ ขอสักตัว โอ้โหยังดีที่ผมฆ่าไวโอเลตมาได้นะครับผมเมื่อกี้โอ้โหเพื่อนผมไม่มีเกียร์ถอยวะ แวนกูก็ห้าวเกิน ดีนะที่ผมฆ่า carry มันได้ไม่งั้นมันยิงป้อมแตกแล้วนะครับตอนนี้ เล่นกักกัก อะไรวะ อะไรคือเล่นกักกัก ช่วยอธิบายให้กูฟังทีเพื่อน มันคืออะไรวะ คือข้อเสียทีมเรามันไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของการกดโซโล่อันนี้ผมโซโล่นะครับ ยังไม่แพ้ครับผมวันนี้ยังไม่แพ้มาจ้า win rate 100ต้องขายรองเท้าเลยอ่ะไม่ <laughs> ขายรองเท้าแล้วออกก่อเกิดนะครับ แต่ตอนนี้ตังค์น่าจะยังไม่พอเซตเคียวโอเคน่าจะพอละ700นะครับ ขอสับเคียวก่อนแล้วกันแล้วกดไม่ทัน โอเค พระเอกมาแล้ว ดูนะยิงโอ้โหยิงดูยิงนั่นแทงนะเว้ยเอ้ยจบแบบงงๆยิงแทงโคตรแรงบวกอโพคาลิปด้วยไง อันดับหนึ่งอยู่แล้ว เอ้ยผมอยากจะเล่นให้ดูสัก10เกมนะครับผมมาจ้า patch นี้เล่นมันจริง เวอร์ชัน10 kill นะครับ item ประมาณนี้เลยนะครับ damage 100,000เยอะสุดแวนเยอะสุดแต่โทษทีว่ะพอดีผมได้ MVP ไง เอ้ยเอมิลี่ก็ปรับใหม่นี่ถูกป่ะก็ว่าอยู่ทำไมผมเจอเอมิลี่บ่อยๆนะครับผมโทษทีว่ะพอดีมาจ้ามันเก่งเกินต้าน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นมาจ้าใน patch ใหม่นะครับผมว่า offlane เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับ offlane มากสุดละ ถ้าเอาไปเข้าป่าเนี่ยถามว่าเหมาะไหมมัน คือมันจำกัดอะว่าถ้ามันตี monster ป่ามันจะเบานะครับมันก็เลยอาจจะเอาเล่นป่าก็เล่นได้แหละครับแต่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะมันเบาไง ว่าเอาไปยืน offlane ดีกว่าผมว่าแผ่นนี้ offlane แม่งมาจ้านะครับไม่เชื่อลองเล่นตามผมดูโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน